สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
กินแตงโมตอนพักเที่ยงจ้ะ แตงโมแดงๆจ้า อะลูกอะ กินไปคุยไปเด้อพี่น้องเด้อ มีเรื่องอั่น
หวานหวาน
มาอั่น มาเว้าสู่พี่น้องฟัง อ่าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าที่อั่น ที่ติดตามยายเวียง ตาบุญมาตลอดจ้า ที่บ่ลืมกันเนาะจ้าเนาะ บ่าวค้ออั่นบ่าวค้ออั่นก็สิให้เพิ่นมาอั่นชี้แจงกับพี่น้องอีกทีหนึ่งว่า ว่าเพิ่นเป็นหยังออกงานจ้า แต่แม่ อั่น แม่เว้าให้ฟังก่อนเด้อจ้าเด้อ เพิ่นน่ะ ที่ว่าเพิ่นเกิดอุบัติเหตุแหละพี่น้อง ขาเพิ่นใส่เหล็ก ขาเพิ่นใส่เหล็กแล้วบัดนี้ก็อั่น เพิ่นงานเพิ่นก็เป็นงานยืนน่ะพี่น้อง งานเป็นงานยืน คันยืนหลายแหน่ที่ก็ปวดขา ลางานเขาก็ทุกอาทิตย์ลาดู๋ คันยืนแหน่ก็ปวด บัดนี้ก็เกรงใจเขาแหน่แหมพี่น้อง ก็เกรงใจเพื่อนร่วมงานแหน่ เกรงใจแบบ หัวหน้างานแหน่ คือว่าคือขาดงานดู๋แท้ ก็เลย อั่น เพิ่นก็เลยตัดสินใจลาออก
ใช่
ก็เลยออกไป อั่น ไปอยู่บ้าน
ในถุง เนื้อ
หัวหน้างานเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่า
ในถุงเปลือก
ถ้าพร้อมมื้อใดก็ให้กลับมา เพิ่นก็เลยไป ไปบ้านเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปพักผ่อนเบิ่งก่อน แต่มันดีขึ้นมันสิบ่ดีขึ้นเนาะเนาะพี่น้อง นอกจากว่าเราสิอั่น เราสิอั่น มันเป็นงานนั่งมันก็เลือกบ่ได้เนาะ ว่าต้องงานนั่งหรืองานยืนเราเลือกบ่ได้ บ่แม่นงานเราเองเนาะพี่น้อง อันนี้พอ พอดีก็ว่าไอ้ ไอ้เพชรน่ะก็เลยว่า เฮ็ด YouTube นี่ เฮ็ด YouTube นี่น้อง มันเหมาะสำหรับน้อง เพราะว่าน้องน่ะเป็นขาเหล็ก เฮ็ดงานหนักบ่ได้ ก็เลยว่าให้น้องเฮ็ด มันก็พอดีกับอั่นบ่าวค้อแหมพี่น้อง เฮ้ยเขากลับชัยภูมิแล้ว ไอ้แต่ว่าหั้นก็สิเขาชี้แจงเองเนาะพี่น้องเนาะว่า สาเหตุใดอันนี้แม่ออกตัวแทนซื่อซื่อดอกจ้า อันจ้ากินแตงโมนำกันหวานหวาน
หวานหวานดี
ยายเวียงก็มักมักดอก เอากินแหน่ไปหาหมอแหน่
แตงโมแตงโมเย็น
ขึ้นอีกแล้วนะยาย ยายกินของหวานเหรอ ยายเวียงก็ว่านิดหน่อยจ้า เขาเลยว่า <laughs> คุณหมอว่า ไม่กินไม่ได้เหรอป้า มันต้องมันก็อยากเนาะพี่น้องเนาะ คันขาดหลายก็บ่ดีเบาหวาน คันคันกินหลายก็บ่ดีจักสิเอาจั่งใด ก็ลักกินอยู่ <laughs> ก็ตั๋วคุณหมอไปพร้อม ก็ ก็ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณจากใจ ทั้งกินทั้งแค้นพี่น้อง หม้องร่มนี่ก็ ร่มสนธยาพี่น้อง ต้นสนเย็นดีดี ลมลม นอนลางเทื่อนกก็ขี้ใส่หน้าผากพ่อใหญ่ลำเพย <laughs>
เดี๋ยวผู้ข้างหลังอ่ะโดนนกขี่ใส่
อ่า ผู้อยู่ทางหลังน่ะพี่น้อง โดนนกขี้ใส่หน้าผาก <laughs> นอนแปงแง่งแล้ว
นอนไประวังไปนกมันสิขี่ใส่
นอน นอนไป เพิ่นเอิ้นเดะพี่น้องว่า ระวังขี้ใส่หัวเด้อ ขี้ใส่หัวเด้อ ขี้จ้วกลงมาเต็มหัวว่า แล่นหนีก็บ่ทัน โอ้ ขอโทษเด้อพี่น้องเสียงดัง พอเราบ่มาก็บ่เว้าเดะซุมื้อนี้ พอเรามาแล้วก็เว้า ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้อง ก็จักสิไปนั่งไส มีหม้องนั่งอยู่หม้องนี้
เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ
งานหยุดบ่พร้อมกันจ้ะ งานน่ะบาง บาง บางแผนกก็หยุดก่อนไปกินข้าวก่อน บางแผนกก็ กินทีหลัง โรงงานมันใหญ่อะพี่น้อง ก็ต้อง อั่น ถ้าบ่ประกาศซี้ก็มันก็บ่ได้ยินทั่วถึง กินแตงโมนำกันจ้ะ อาหาร อาหารผู้เฒ่า ขาดข้าวเหนียวบ่
อาหารว่าง
ขาดข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวกับแตงโมบ่
บาย บายข้าวเหนียวติ
<laughs> มีจักหน่อยก็ดีแม่นบ่
เพิ่น เพิ่นหยังบายข้าวเหนียวหรือบายแตงโม
ใบบักแตงโมตั่ว ใบข้าวเหนียวนะ
เอิ้นบ่ถูก <laughs>
อั่น ผลไม้บ้านเรานี่มีของกินตลอดเนาะ มีซุหน้าเนาะพี่น้อง
มีตลอดปีเดะ
ที่ว่าเกิดมาเป็นคนไทยนี่ก็โชคดีเดะเนาะพี่น้องเนาะ
ผลไม้มันกินเบิดปี
เลากินลำผลไม้ตลอดปีเลย มีทุก พอออกจากอันหนึ่งก็ใส่อันหนึ่ง ใส่อันหนึ่ง ของบ้านเพิ่นยังว่ามี อั่น มีเป็นหน้าเนาะ ของเรามีตลอดเนาะพี่น้องเนาะ หาว่ากล้วยน่ะพี่น้องเอ้ย มีตลอด ขาดบ่ บ่ขาดแม่นบักกล้วยอะ
เบิดปีแล้ว
แม่น อันนั้นบักม่วงเดี๋ยวนี้ยัง แต่กี้แม่นกินตามฤดูเนาะ
ทุกมื้อนี้
เดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มีซุหน้า
มีตลอดจ้ะ
อั่น คันว่าบักทุเรียนก็มีแต่จันทน์ ระยองแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้
มีทุกจังหวัดแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้มีฮอดซุหม้องเด้อพี่น้อง ยายเวียงว่าสิเอาไปปลูกชัยภูมิลองเบิ่งว่า บักทุเรียนชัยภูมิมันสิแซ่บบ่ มันสิแซ่บคือของเพิ่นบ่ ยายเวียงว่าสิลองไปปลูกอยู่ วันหยุดนี่ สิได้หยุดบ่ฮึ
บ่รู้
โรงงานนี่หยุด หยุดบ่คือหมู่พี่น้อง
วันหยุดก็น้อย วางโปรแกรมไว้บ่ได้ วางไว้เขาก็
วาง
เอามาให้
วางโปรแกรมไว้บ่ได้ตอนแรกยายเวียงว่าสิกลับบ้านไปหา อั่น ยายเฒ่าอยู่บ้าน โปรแกรมว่าหยุดแต่วันจันทร์ว่าซั้นว่า
หยุดมื้อเดียว
โรงงานอันนี้มันเป็น อั่น เป็นของใช้ทุกมื้อพี่น้อง ถ้าหยุดยาวจั่งซี้ก็ มันก็ของขาดเขา เขาก็ต้องให้เรามาเฮ็ดงานซุมื้อ โอ๊ย ของกินบ่มี มีแต่เว้า เว้าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรามื้อนี้เราคุยกัน ยายเวียงขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ ที่ติดตามยายเวียงมาตลอด ยายเวียงอ่านเห็นแล้ว เห็น เห็นเพิ่นอยู่ตลอดจ้า เพิ่นบ่หนีไปไสเลย เพิ่นสิให้กำลังใจยายเวียงอยู่ตลอด บ่ว่ายายเวียงบ่สำบาย บ่ว่ายายเวียงเป็นหยังเพิ่นก็ให้กำลังใจยายเวียงอยู่ตลอด ขอบคุณเพิ่นจากใจอีหลี ยายเวียงก็บ่มีแนว อั่น สิตอบแทนเพิ่นเนาะจ้า มีแต่ว่า มีแต่ว่าขอบใจขอบคุณเพิ่น น้ำใจเพิ่น น้ำใจเพิ่นดีอีหลี เพิ่นนั่นบ่เคยถิ้มยายเวียงจักเทื่อ ตั้งแต่ยายเวียงเฮ็ดคลิปแรกจน จนป่านนี้เพิ่นก็บ่เคยถิ้ม ยายเวียงขอบคุณจากใจเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ ยายเวียงก็เว้าบ่เก่งจักสิเว้าจั่งใด
จักสิเว้าหยังอะเนาะ
เออจักสิเว้าจั่งใดพี่น้อง ยายเวียงเว้าบ่เก่งแต่ว่าในใจนี่ ยายเวียง ลางเที่ยเข้าไปไสเพิ่นก็ไปเปิดเบิ่งแต่ อั่น คอมเมนต์เดะพี่น้อง ไปเปิดเบิ่งคอมเมนต์ มัน มัน มันดีใจเนาะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเขียนมาเราคือ คือ คือคนในครอบครัวเนาะล่ะ
แม่น
คือคนในครอบครัว มัน มันคือครอบครัวเดียวกันน่ะพี่น้อง
ดีใจ ดีใจจนเว้าหยังบ่ออกเว้าหยังบ่ถูก <chuckles>
ดีใจ ดีใจ แบบว่า ไปเห็นผู้ โอ้ มีแต่ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเรามาตลอด เพิ่นก็ยังให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเลย เพิ่นก็ เพิ่นก็ดีอีหลี จั่งซั้นล่ะเด้อจ้า ไอ้บ่าวค้อน่ะ เพิ่น เพิ่นเจ็บขา บ่แม่นเจ็บขาดอก ขาเหล็กน่ะพี่น้อง ขาเหล็ก เพิ่นเกิดอุบัติเหตุล่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นขาหักแล้วเพิ่นเอาเหล็กใส่ คันยืนแหน่จั่งซี้ก็ปวดขาพี่น้อง ปวดขา แล้วก็คัน คันขาดงานก็ ขาดงานบ่อยก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งซี้เพิ่นก็สิคงสิมาชี้แจงเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อั่น แม่เกริ่นเกริ่นให้ซื่อซื่อจ้า แม่เกริ่นให้เว้าให้พี่น้องฟังว่าบ่าวค้อเป็นหยังคือไป อั่น ไปอยู่บ้าน เป็นหยังคือเห็นแต่บ่าวค้อ บ่าวค้อบ่เฮ็ดงานบ่ ก็ ก็ได้บอกไว้ว่าบ่าวค้อออกงานแล้ว บ่าวค้อไปอยู่บ้านชัยภูมิ เพิ่นก็ สิเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ก๊อกๆแก๊กๆอยู่บ้านเราแหละพี่น้อง บ้านก็แล้งแล้ง บางทีเพิ่นเพิ่นก็แล้ง แล้งอีหลีบ้านก็ได้ เดี๋ยวให้มันได้นี่ก่อน เพิ่นก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นก็ เฒ่าหัวหน้างานเพิ่นก็บอกอยู่ว่า ถ้า หายดีหรือว่า ค่อยยังชั่วก็กลับมาทำได้นะ เพิ่นก็บอกอยู่พี่น้อง เพิ่นก็เพิ่นก็อยากได้เพิ่นกลับมาอยู่ คันซั้นก็ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า ที่เป็นกำลังใจให้แม่เวียงมาตลอดจ้า ก็ ส่ำนี้เนาะก่อนนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า